สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้มีเรื่องเล่าดีๆอีกเช่นเคย ก่อนที่จะรับชมรับฟัง ท่านใดที่ยังไม่เคยกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งรบกวนกดให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆ เมื่อพร้อมกันแล้วเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ วันนี้เสนอเรื่องชายชรากับดอกไม้วิเศษ การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายชราผู้หนึ่งอาศัยอยู่ตามลำพังในหมู่บ้านเล็กบ้านเล็ก บนเทือกเขาทางภาคเหนือ ชายชราคนนี้มีลูกสาวเพียงคนเดียวที่แต่งงานและย้ายไปอยู่กับสามีทางภาคใต้ ชายชราคิดถึงลูกสาวมากและตัดสินใจออกเดินทางไปหาเธอชายชราเดินป่าไปตามเส้นทางที่เต็มไปด้วยหินขรุขระ เขาเดินมาหลายวันแล้ว เริ่มรู้สึกเหนื่อยล้าและท้อแท้ เขาคิดถึงลูกสาวและหลานชายที่อยู่ทางภาคใต้มาก ทันใดนั้นชายชราก็ได้ยินเสียงเพลงไพเราะ ดังมาจากพุ่มไม้ข้างทาง เขาหันไปมองและพบกับดอกไม้วิเศษที่มีกลิ่นหอมหวานที่ช่วยให้ผ่อนคลาย มีกลีบสีสันสดใส มีเกสรตัวผู้สีทองอร่าม และมีใบสีเขียวเข้ม สามารถเปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์ มีขนาดเล็กพอที่จะถืออยู่ในมือ ซึ่งดอกไม้วิเศษสามารถพูดได้
สวัสดี ฉันชื่อปิ่นปัก
ชายชราตกใจมาก เขาไม่เคยเห็นดอกไม้ที่พูดได้มาก่อน สวัสดี ชายชราตอบ ฉันชื่อคำปัน
ยินดีที่ได้รู้จัก นานมากแล้วที่ฉันไม่ได้พบมนุษย์ คุณกำลังไปไหนหรือ ฉันสามารถช่วยคุณเดินทางไปยังภาคใต้ได้นะ แต่การเดินทางครั้งนี้เต็มไปด้วยอันตราย คุณต้องเผชิญกับสัตว์ร้าย โจรปล้นสะดม และภูตผีปีศาจมากมาย
ฉันกำลังไปหาลูกสาวที่อยู่ทางภาคใต้ คำปันตอบ ฉันคิดถึงลูกสาวและหลานชายมาก ฉันตัดสินใจแล้วฉันพร้อมที่จะเผชิญกับอันตราย
งั้นเราไปกันเถอะ ฉันจะช่วยเหลือคุณระหว่างทาง
ชายชราตัดสินใจร่วมเดินทางไปกับดอกไม้วิเศษ ทั้งสองช่วยเหลือกันต่อสู้กับสิ่งชั่วร้ายต่างๆ ต่อสู้กับโจรป่าซึ่งโจรเหล่านี้คอยดักปล้นผู้คนที่เดินทางบนถนน พวกเขาจะขโมยทรัพย์สินเงินทองและบางครั้งก็ทำร้ายเหยื่อ คำปันใช้พลังวิเศษของปิ่นปักต่อสู้กับโจรป่า เช่น ปล่อยลำแสงพรางตาทำให้โจรป่าดวงตาพร่ามัว ขุดหลุมพรางทำให้โจรป่าตกลงไปในหลุม คำปันมีไหวพริบและฉลาด เขาใช้สติปัญญาของเขาเพื่อหลีกเลี่ยงโจรเหล่านี้ พวกเขาต้องเผชิญกับภูตผีปีศาจที่น่ากลัว ปิ่นปักใช้พลังวิเศษช่วยปกป้องคำปันจากวิญญาณชั่วร้าย คำปันมีบทสวดมนต์ที่เขาใช้เพื่อขับไล่ภูตผีปีศาจ พวกเขาต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่เลวร้าย ภูมิประเทศที่อันตรายและความยากลำบากมากมาย ระหว่างทางชายชราได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญมากมายเกี่ยวกับชีวิต มิตรภาพ และความกล้าหาญ ในที่สุดคำปันและดอกไม้วิเศษก็มาถึงบ้านของลูกสาว คำปันดีใจมากที่ได้พบกับลูกสาวและหลานชายอีกครั้ง ลูกสาวดีใจมากที่ได้เห็นพ่อของเธอ เธอต้อนรับเขาด้วยอ้อมกอดและรอยยิ้ม คำปันเล่าเรื่องราวการเดินทางของเขาให้ลูกสาวฟัง เขาบอกเธอเกี่ยวกับสัตว์ร้ายโจรปล้นสะดม และภูตผีปีศาจที่เขาต้องเผชิญ ลูกสาวฟังอย่างตั้งใจ เธอรู้สึกภูมิใจในพ่อของเธอที่เอาชนะอุปสรรคเหล่านี้ คำปันเอาดอกไม้วิเศษให้ลูกสาว ลูกสาวดีใจมาก เธอนำดอกไม้ลงดิน รดน้ำดอกไม้และดูแลมันอย่างดี ดอกไม้เติบโตขึ้นและบานสะพรั่ง มันสวยงามมาก ดอกไม้วิเศษนำความสุขมาสู่บ้าน มันทำให้ทุกคนรู้สึกมีความสุขและสบายใจ ลูกสาวรู้สึก ขอบคุณพ่อของเธอที่นำดอกไม้วิเศษมาให้เธอ คำปันพักอาศัยอยู่กับครอบครัวของลูกสาวของเขาสักระยะเวลาหนึ่ง จึงออกเดินทางกลับไปยังภูเขาทางภาคเหนือที่ที่ซึ่งเป็นบ้านของเขาพร้อมกับดอกไม้วิเศษที่ขณะนี้ได้ออกดอกหลายดอกสวยงาม คำปันใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับดอกไม้วิเศษ และทุกครั้งที่เขาคิดถึงลูกสาว เขาสามารถพูดคุยกับลูกสาวและหลานๆผ่านทางดอกไม้วิเศษ และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไป จบลงแล้วนะครับกับเรื่องราวสนุกๆ และขอขอบคุณท่านผู้ชมผู้ฟังที่ฟังจนจบคลิป ท่านใดยังไม่ได้กดไลค์ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งกริ๊งรบกวนกดให้ด้วยครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเรา และเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ ขอบคุณครับ